สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเปิดกล่องที่สั่งหน้ากากผ้านะคะ เป็นรูปของยักษ์ลายต่างๆไปก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง โอเคค่ะ เราก็มาเปิดดูเลยเนาะเรากรีดตรงก้นกล่องนะคะ ก็จะได้มาเป็นแบบนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้ thank you card นะคะ ก็จะบอกว่า thank you very much นี่สั่งจนลืมไปแล้วว่าลายอะไร น่าจะเป็นลายหนุมานนะคะ นี่เดี๋ยวดูกันว่าเขาเขียนมาว่าอย่างไรบ้าง เขาจะเขียน อ๋อ อันนี้จะเป็นใบกำกับภาษีนะคะ ก็บอกว่าเราสั่งลายมัจฉานุมา ราคาจาก 290 บาท ลดเหลือ 199 บาท โอเค เดี๋ยวมาแกะดูกันต่อเนาะ แพ็กเกจจิ้งก็ค่อนข้างแกะยากนะคะ ก็จะเป็นลายแบบนี้ เรียกว่าลายมัจฉานุ นี่ ก็จะมีวิธีการใส่ว่าใส่ยังไงบ้าง โอเค พอกางมาแล้วก็เป็นผ้านุ่มๆนะคะ ก็น่าจะใส่สบาย ข้างในเป็นสีดำ คลิปนี้เราขอตัวไปใส่ก่อนนะ แล้วคลิปหน้าเราจะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์ คลิปนี้จบเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย